อันนี้นั่งทับมาเต็มๆเลย
ค่ะ
อันนี้เป็นแว่น progressive นะครับ ต้องบอกว่าถ้าเพื่อนๆใส่แว่น progressive แล้วพลาดนั่งทับให้แว่นเบี้ยวเอียงอย่างเงี้ย ต้องรีบกลับมาแก้เลยนะครับ เพราะว่า center มันจะมองได้ไม่ดีเท่า ตอนแรกที่ตัดไปแล้ว เนี่ยมาดูแว่นนี้ใกล้ๆมาดูนี่คือขาเส้นขาเนี้ย บิดเบี้ยวลงไปเลย อันนี้คือต้องถอดขาแว่นมาซ่อมเลย เนี่ย เขี้ยวเบี้ยวไปเลยครับ ถ้าพลาดอย่างเงี้ยเขี้ยวเบี้ยวแน่นอน
อืม
เนี่ยเบี้ยวไปแล้ว มาปรับที่ตรงต้นเหตุนี่ครับ ตรงเขี้ยวนี้ อย่างนี้นะครับ เนี่ยมันอย่างนี้นะ ปรับมาทางนี้ ปรับมาทางนี้ ออกแรงเลยครับกำข้อมือแน่นๆ น่าจะไปโดนรถ10 ล้อมาคันนี้ แล้วก็ใส่น็อตกลับไป อันนี้ข้างนี้ก็ยังเบี้ยวอยู่นะครับ ต้องปรับด้วยนะ แล้วก็เช็ครายละเอียดหน่อยครับ แล้วแว่นก็จะกลับมาตรงละ ลองกลับไปใส่ดูใหม่
อืม
มองให้ไกลชัด
ค่ะ
center ก็จะกลับมาชัดเหมือนเดิม
แต่มีตรงมันจะเหมือน
ดูไกลใกล้เดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวผมเช็คให้อีกที
ค่ะ
ไกลก็ชัด ใกล้ก็ได้อยู่
ค่ะ
ใกล้ก็เห็นอยู่นะครับ
ใช่
เนี่ย center ก็จะกลับมาชัดอย่างนี้ครับ ถ้าใครทำแว่นเบี้ยวต้องรีบกลับมาแก้อย่างนี้ครับ โอเคครับ
ความเสียหายขึ้นอยู่กับน้ำหนักใช่ไหมพี่
แว่น